ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู เทคนิควิธีการนะครับ สำหรับวิธี ต่อยก้นหอยขมนะครับ ก่อนจะเอาไปทำเมนูแกงอ่อมนะครับ ก็ จริงๆแล้วเขาก็ทำได้หลากหลายวิธีนะครับ บางวิธีก็ต้มให้สุกก่อนแล้วก็ จิ้มเอาเนื้อหอยด้านในนะครับเอาเฉพาะด้านในไปแกงอ่อม แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยจริงๆเนี่ย ก็คือแกงอ่อมทั้งเปลือกหอยไปเลยนะครับ ทั้งเปลือกเขานี่แหละ แต่ว่าเราจะต่อย เอาตัวนี้ออกนะครับ สมัยก่อนใช้มีดสับนะครับเอาด้านก้นเขาออกนะครับ เวลาเรา รับประทานเนี่ย มันก็จะ ใช้ปากเนาะจุ๊บๆตัวนี้เข้าไป ตัวหอยนี่ถึงจะออกมาได้นะครับ ต้องต่อยตัวก้นนี้เข้าออก สมัยก่อนเนี่ยใช้วิธีผมเห็นคุณแม่ผมทำนะครับ ก็ใช้มีดนั่นแหละ มีดสับ แต่ว่าผมมีเทคนิควิธีการที่ ง่ายสะดวกนะครับ ก็ถือว่า เยอะเหมือนกันนะครับ ได้มา เดี๋ยวก่อนจะไปดูเทคนิควิธีการเดี๋ยว พูดเรื่องหอยก่อนนะครับ ก็หอยตัวนี้ก็เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ก็เลี้ยงแบบไหนยังไงก็ ไม่ได้เลี้ยงหรอกจริงๆ ก็เอามาปล่อยใส่บ่อนะครับ เอามาปล่อยใส่ ก็ ให้เขาหากินเองตามธรรมชาตินั่นแหละ ก็เมื่อ2 วันก่อนนะครับ คุณแม่ผมบอกว่าอยากกินแกงอ่อมหอยขมเนี่ย ผมก็เลยจัดการ หาให้แก ก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมเอามาปล่อยไว้เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยลูกตัวเล็กๆของเขาเนี่ยเต็มเลยนะครับ เนี่ยไซส์นี้ผมก็ไม่เอามากินหรอกตัวยังตัวเล็กอยู่ ตัวไหนใหญ่ตัวไหนโตแล้วเราก็ เอามากินนะครับทำอาหารได้ ก็เมื่อวานก็เดินรอบๆบ่อนะครับ โอ้ก็ถือวันก่อนนี่2 วันก่อน เพราะว่า ผมแช่น้ำไว้2 คืนแล้วนะหอยชุดนี้ ไอตัวเล็กๆ แล้วก็ปล่อยให้เขา ขยายพันธุ์ให้เติบโตต่อไปไอตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้กินหมดทุกตัวเนาะไอหอยพวกนี้เขาออกลูกประมาณสัก เดือนละครั้งนะครับ รู้สึกว่า23 วันหรือเปล่าหรือ15 วันนี่แหละ ออกลูกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านการแช่น้ำไว้2 คืนนะครับ ให้เขา คายขี้มันเนาะภาษาบ้านผมคือเขาแช่ไว้นี่แหละ2 คืนให้มัน คายขี้คายเศษดินเศษอะไรออกมานะครับ ก็จริงๆเขามีวิธีการนะที่ว่า ทำยังไงแค่แช่อาจจะประมาณแค่ 3-4 ชั่วโมงก็เอามาทำอาหารได้ เห็นเขาบอก เอาพวกพริกนะครับ ละลายน้ำตำใส่น้ำแล้วก็ เขาคงปวดแสบปวดร้อนนั่นแหละ ก็จะคายขี้ออกมาเร็วเนาะแม่ผมบอกว่าโอ๊ยทำเหมือนธรรมชาติเหมือนสมัยก่อนนั่นแหละอย่าไปทรมานเขาขนาดนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับวิธีเทคนิควิธีการว่าผมทำแบบไหนนะครับ สมัยนี้ก็ใช้ตัวนี้แหละ ใช้กรรไกรหนีบกิ่งนะครับหนีบเข้าไปตรงที่ก้นหอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับมันง่ายมากเลยนะครับ หนีบแคละเข้าไปเนี่ยโอ้โห สะดวกเลยอย่างนี้ทำง่ายนะครับกรรไกรหนีบกิ่งไม้เรานี่แหละ ใช้ ต่อยก้นหอยตัวนี้ครับได้สะดวกมากเลย ก็ถือว่าเป็นทริคดีๆเนาะเทคนิควิธีการ อ่ะเดี๋ยวขอจัดการกันนะครับเยอะเลยแหละ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หอยขมประมาณสัก1 กิโลนะครับก็แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีนะครับโอ้ทำ ง่ายมากเลยสะดวกมากเลยนะครับลักษณะก็ประมาณนี้แหละ เป็นสมัยก่อนต้องใช้มีดเนาะ สับก้นมันออกนะครับ ตัวนี้นะครับ กรรไกรหนีบกิ่งโอ้สะดวกมากเลย อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ ก่อนจะจากกันก็จะฝาก อันนี้ไว้นิดหน่อยนะครับหอยขมนี่ก็ถือว่า เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนาะถ้าใครมีบ่อปงบ่อปลาบ่อเลี้ยงปลานะครับในน้ำไม่ได้มีแค่ปลานะครับ อย่างของผมนะครับมีทั้งพืชน้ำเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ มีหอยขมด้วยมีหอยเชอรี่ด้วยมีทั้งปูด้วยนะครับในน้ำไม่ได้มีแค่ปลาอย่างเดียวเนาะ แล้วก็โอ้พืชผักหลากหลายอย่างก็ปลูกริมบ่อน้ำได้นะครับบางชนิดก็ปลูกในน้ำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกผักพายบ้างผักกระเฉดผักบุ้งบัวนะครับ ทั้งบัวแดงบัวหลวงนะครับปลูกได้ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอา หอยขมไปให้คุณแม่ก่อน